สวัสดีค่ะ apichaya พาเลาะมื้อนี้เราอยู่กันที่ชายหาดพัทยานะแปงจะพามานั่งกินกาแฟแล้วก็กินน้ำส้มริมหาดนะคะ ค่ะ apichaya พาเลาะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นยังไงฝากให้กำลังใจแปลงนำนะคะ กดติดตามกดไลค์และก็กดแชร์แปลงนำนะคะสำหรับโอกาสหน้าแปลงจะพาไปเที่ยวใสเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย